สวัสดีครับ สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์พนักงานบริษัทขนส่งจำกัดทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอแอปพลิเคชันใหม่ของสหกรณ์ออมทรัพย์นะครับ ที่สามารถใช้บนไลน์ได้นะครับ ตามที่คณะกรรมการชุดที่ 23 มีมติให้ผมไปดำเนินการจัดหาแอปพลิเคชันสำหรับให้บริการข้อมูลสมาชิกนะครับ ปัจจุบันนะครับแอปพลิเคชันดังกล่าว ได้สำเร็จแล้วพร้อมใช้งานแล้วนะครับ วันนี้ผมจึงอยากจะมาอธิบายประโยชน์และวิธีการใช้งานเบื้องต้นให้ทราบกันนะครับผม ประโยชน์ของแอปนี้นะครับ สามารถ ดูข้อมูลสมาชิกนะครับ ดูข้อมูลสมาชิกได้ แล้วก็ ดูทุนเรือนหุ้นนะครับ ทุนเรือนหุ้น สัญญาเงินกู้ที่ ได้กู้ไว้กับสหกรณ์นะครับ แล้วก็ สัญญาการค้ำประกันนะครับ ว่าเราค้ำใครบ้างแล้วก็ใครค้ำเราบ้างนะครับ แล้วก็มีบัญชีเงินฝากออมทรัพย์พิเศษนะครับ แล้วก็ เป็น บิลที่หักทุนเรือนหุ้นรายเดือนนะครับ แล้วก็มีข้อมูลฌาปนกิจนะครับ มีข้อมูลเงินปันผลอื่นๆ ก็จะเป็นพวกข่าวสารประชาสัมพันธ์ อัตราดอกเบี้ยนะครับ การประชุมประจำเดือน แล้วก็ กิจกรรมหรือ การคำนวณเงินกู้ด้วยตนเองนะครับ เผื่อว่ามีสมาชิกท่านใดอยากทราบว่าตนเองจะกู้ได้เท่าไหร่นะครับ ก็สามารถเข้ามาคำนวณเองได้เบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวผมจะขอ สาธิต ตั้งแต่เริ่มเลยนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ ก็สแกน QR code ที่ ขึ้นให้ที่จอนะครับ เดี๋ยวผมขยายใหญ่ให้นะครับ สแกน QR code เพื่อเพิ่ม เพื่อน กับสหกรณ์นะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับ ถ้าไม่สะดวกสแกนนะครับ สามารถกดเพิ่มเพื่อนนะครับ เปิดไลน์ขึ้นมาก่อนนะครับ กดเพิ่มเพื่อนนะครับ แล้วก็กดค้นหา พิมพ์นะครับ @300YTGAN นะครับ แล้วกดค้นหา ไลน์ของสหกรณ์ก็จะเด้งขึ้นมานะครับ กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปนะครับ แล้วก็กดแชท นะครับ ก็จะมีข้อความต้อนรับท่านแบบนี้นะครับ เมื่อแอดเพื่อนสำเร็จแล้วนะครับ ก็จะมาคลิกที่ข้อมูลสมาชิกนะครับ ท่านต้อง กดเข้าสู่ระบบก่อนครับ ครั้งแรกที่เข้ามาจะขึ้นหน้าต่างนี้นะครับ ให้ท่านใส่ เลขที่สมาชิกนะครับ เลขที่สมาชิกจะรู้ได้อย่างไรว่าบางทีเราอาจจะลืมนะครับ สามารถดูได้ที่ใบสีชมพูที่สหกรณ์แจกให้ประจำทุกปีนะครับ มันจะมีเลขที่ทะเบียนสมาชิกนะครับ ถ้าใบนี้ หายไปแล้วนะครับ ท่านสามารถโทรไปที่ สหกรณ์เพื่อสอบถามได้นะครับ เบอร์โทรที่ขึ้นให้ที่หน้าจอเลยนะครับ 02 936 2341 นะครับ หรือสายใน 806 หรือ 807 นะครับ โทรไปสอบถามได้นะครับ เจ้าหน้าที่เขาก็จะให้ท่านยืนยันตัวตน แล้วก็แจ้งหมายเลขสมาชิกให้นะครับ ข้อมูลตรงนี้นะครับ เป็นความลับท่าน อย่าเอาไปให้ใครใช้นะครับ เพราะว่าคนอื่นเขาจะ ดูข้อมูลส่วนตัวของท่านได้นะครับ ข้อนี้ผมกำชับนะครับว่าขอให้เป็นความลับนะครับ เมื่อท่านได้ เลขสมาชิกมาแล้วนะครับ ก็ให้เอามากรอกนะครับ เลขสมาชิกจะมีทั้งหมด 6 หลัก นี่นะครับ แล้วก็ เลขที่บัตรประชาชนนะครับ ถ้าเข้าครั้งแรกจะให้เป็นเลขที่บัตรประชาชนนะครับ แล้วก็ วันเดือนปีเกิดนะครับ ก็เลือกวันเดือนปีเกิดของท่าน ตามบัตรประชาชนนะครับ เป็นพศนะครับ แล้วก็กด ติ๊กเครื่องหมายถูกตรงนี้ครับ เพื่อเข้าระบบ ค้างไว้เลยนะครับ กดเข้าสู่ระบบ เมื่อเข้าสู่ระบบแล้วนะครับ เมนูแรกนะครับ เมนูแรก คลิกเพื่อดูรายละเอียดตรงนี้นะครับ จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับตัวท่านเองนะครับ เกี่ยวกับเป็นข้อมูลเงินเดือนเลขบัญชีต่างๆ ผม แล้วก็ จำนวนหุ้นนะครับ ที่ท่านมีอยู่กับสหกรณ์ ผมขอกำชับว่าไม่ควร ที่จะเอาไปให้ใครเข้ามาใช้งานแทนนะครับ เพราะว่ามัน อาจจะมีผลเสียกับท่านนะครับ แล้วก็มาดูเมนูต่างๆนะครับ ก็จะมีสัญญาเงินกู้นะครับ ถ้า มีกี่สัญญาก็จะแสดงตรงนี้นะครับ ผู้ค้ำประกันนะครับ ว่าท่านค้ำใครบ้างใครค้ำท่านบ้างนะครับ ก็มาดูตรงนี้ได้นะครับ มาดูยอดเงินฝากนะครับ ยอดเงินฝากตรงนี้นะครับ จะเป็นเงินฝากออมทรัพย์พิเศษนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรายการหักทุนเรือนหุ้นประจำเดือนนะครับ ว่าหักเดือนละเท่าไหร่นะครับ ก็จะแสดง ข้อมูลใบเสร็จตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมยังไม่แน่ใจว่าคืออะไรครับ ผมกำลังถามผู้พัฒนาอยู่เดี๋ยวยังไง อาจจะเป็นข้อผิดพลาดหรือว่าไงเดี๋ยวผมแจ้งให้ทราบอีกครั้งนะครับ ส่วนฌาปนกิจนะครับถ้าท่านทำฌาปนกิจกับสหกรณ์ไว้ก็จะมีข้อมูลตรงนี้แสดงให้นะครับ เงินปันผลนะครับ ตรงนี้เมื่อ มีมติอนุมัติรายปีอะไรแล้วเนี่ยเขาก็จะมาแสดงตรงนี้ให้เข้ามาดูได้นะครับ อัตราดอกเบี้ยต่างๆ ก็จะอยู่ในนี้ครับ สามารถเข้ามาดูได้นะครับ แอปพลิเคชันของเราก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ที่ผมอยากจะนำเสนอเลยก็คือโปรแกรมคำนวณเงินกู้ครับ ตัวนี้นะครับ จะมีตารางเงินกู้สามัญตารางเงินกู้ฉุกเฉินนะครับ แล้วก็ ถ้าจะเริ่มคำนวณนะครับ จะ มีคำนวณได้2แบบครับคำนวณฉุกเฉินกับคำนวณสามัญนะครับ ผมจะเริ่มลองคำนวณที่เงินกู้สามัญให้ก่อนนะครับ อันนี้ เริ่มจากช่องแรกนะครับ ถ้ากู้ครั้งแรกก็ติ๊กนะครับ ถ้าไม่ได้กู้ครั้งแรกหรือรีไฟแนนซ์ก็ไม่ต้องนะครับ ประเภทผู้กู้นะครับ จะมีกลุ่มพนักงาน2กลุ่มนะครับ กลุ่มพนักงานทั่วไป หรือกลุ่มพนักงานประจำรถนะครับ ผมเป็นกลุ่มพนักงานทั่วไปผมก็คลิกเข้าไปนะครับ ตรงนี้ครับ เงินเดือนรวมรับนะครับ ต้องไปดูที่สลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวอย่างสลิปขึ้นมานะครับ นี่นะครับ รวมรับของผมอยู่ที่ 6,000 บาทนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลสมมุตินะครับ ผมก็กรอกเข้าไป 6,000 แล้วช่องต่อมาเขาถามว่ารายการหัก สหกรณ์นะครับ ถ้าท่านกู้ครั้งแรกหรือไม่มีหนี้กับสหกรณ์ก็ใส่ศูนย์ไปนะครับ ก็มาดูที่สลิปนะครับ มันจะมี รายการหักที่รายการหักนะครับ อย่างตัวอย่างสลิปนี่ ก็จะเป็น หัก 950 นะครับ เราจะใช้สลิปแค่ กลางเดือนหรือสิ้นเดือนนะครับ ที่ท่านใช้กู้นะครับ แค่ใบเดียวนะครับ นี่ครับผมใส่ 950 ไปเพราะว่า มีรายการหักของสามัญเพราะว่าผมจะกู้สามัญใช่ไหมฮะใส่ไป 950 รวมหักก็มาดู รวมหัก ในสลิปตัวอย่างก็จะเป็น 1,750 บาทนะครับ ผมก็จะใส่ไป 1,750 บาท เป็นสมาชิกกองทุนสำรองเลี้ยงชีพหรือไม่ครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกันนะครับ อยู่แล้วก็ให้ติ๊กถูกด้วยนะครับ ผู้ค้ำประกัน ต้องติ๊กด้วยนะครับว่าผู้ค้ำของท่านเป็นกลุ่มพนักงานประจำรถหรือกลุ่มพนักงานทั่วไปนะครับ ก็ใส่ไปครับ แล้วก็กดประมวลผล โปรแกรมเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ โปรแกรมก็จะแสดงผลลัพธ์นะครับ จาก สลิปที่คำนวณนะครับ เราจะใช้ข้อมูลบรรทัดแรกนะครับ เป็นการนำตารางเงินกู้มาแสดงนะครับ จากการคำนวณ ของผมจะได้ยอดวงเงินกู้อยู่ที่ 230,000 บาทนะครับ แต่ยอดนี้นะครับท่านต้องเอาไปหักกับข้อมูลเงินกู้ ก็คือหนี้ที่ท่านมีอยู่กับสหกรณ์นะครับ สมมติเป็น ยังเหลือหนี้อีก 30,000 ก็เอา 30,000 มาหักนะครับ ทั้งนี้ครับท่านต้องดูที่ ทุนเรือนหุ้นณปัจจุบันด้วยนะครับ ต้องไม่เกิน 10 เท่าของทุนเรือนหุ้นนะครับ อย่างของผม มีทุนเรือนหุ้นอยู่ 33,000 ผมก็จะกู้ได้ไม่เกินประมาณ 330,000 ซึ่งโอเควงเงินเมื่อกี้มันครอบคลุมอยู่แล้ว ผมก็สามารถกู้วงเงินได้ แต่ถ้าเกิดกลับกันผม มี ทุนเรือนหุ้นอยู่แค่ 15,000 บาทนะครับ จากที่โปรแกรมคำนวณให้เมื่อกี้ของผมก็จะ ได้ไม่ถึง 230,000 นะครับ ผมก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 150,000 นะไม่เกิน 150,000 เพราะว่าไม่เกินทุนเรือนหุ้นคูณ 10 นะครับ จากนั้นนะครับ มาดูการคำนวณเงินกู้ฉุกเฉินนะครับ ก็เป็นกลุ่มพนักงานประจำรถหรือกลุ่มพนักงานทั่วไปนะครับ ก็ดูตามสลิปเมื่อกี้เลยครับ 6,000 บาท รายการหักฉุกเฉินมีไหม ถ้าไม่มีก็ใส่0นะครับ สมมุติรวมหักผม สัก 1,200 แล้วกัน ก็จะกดออกอย่าลืมคลิกนะครับ เป็นสมาชิกกองทุนสำรองเลี้ยงชีพด้วยหรือไม่นะครับ ถ้าท่านลืมติ๊กเนี่ย วงเงินก็อาจจะได้น้อยลงนะครับ แล้วกดประมวลผลนะฮะ เลื่อนลงมาด้านล่าง ผมก็จะได้ อนุมัติวงเงินอยู่ที่ประมาณ 43,000 นะครับ ตรงนี้นะฮะ โดยผ่อน 12 งวดนะครับ แล้วก็จะมี ชำระประมาณ 3,873 บาทนะครับ ทั้งนี้นะครับ โปรแกรมนี้เป็นการคำนวณคร่าวๆนะครับ อาจจะไม่ได้ตรงเป๊ะหรือว่าอะไรนะครับ ก็ลองมาใช้ดูนะครับ ถ้ามีคำถามหรือว่ามีคำแนะนำอะไรก็ แจ้งเข้ามานะครับ ส่วน ไลน์ของสหกรณ์นะครับ ตรงนี้เดี๋ยว ถ้าท่านมีคำถามหรือว่าอยากติดต่อท่านสามารถพิมพ์คุยกับเจ้าหน้าที่ได้นะครับ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่มาคอยดูแล แต่ ขอเป็นในเวลาทำการนะครับ ถึงจะมีคนตอบให้นะครับ อันนี้ก็เป็นการ พิมพ์ ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ถ้าท่านจะพิมพ์ก็มาที่คีย์บอร์ด ก็ประมาณนี้ครับ วันนี้ก็จะมี มาสาธิตเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ